หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนหนองนกเขียนสามัคคี ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม โรงเรียนหนองนกเขียนสามัคคี เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวมริวรรณจรกิ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองนกเขียนสามัคคี ตามนโยบายหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนหนองนกเขียนสามัคคี มีโรงเรียนเครือข่ายทั้งหมด สาม โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านหนองกก โรงเรียนบ้านหลุมเงิน และโรงเรียนบ้านโนนแดง โรงเรียนหนองนกเขียนสามัคคี เป็นโรงเรียนคุณภาพที่ส่งเสริมโรงเรียนให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ โดยเน้นการจัดการเรียนรู้ตามศักยภาพที่เน้นพัฒนาทักษะชีวิต ได้แก่ ห้องเรียนดนตรี ห้องเรียนงานอาชีพ
ไอโฟนไง
ห้องเรียนหุ่นยนต์
ผู้พิชิตเขา เป็นไงครับเป็นไงเป็นไงดูเวลาด้วยนะครับได้เวลาเท่าไหร่เรียบร้อย
และบูรณาการส่งเสริมการรักการอ่านโดยสารานุกรมไทย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนเครือข่ายเพื่อใช้ทรัพยากรร่วมกันดังนี้ หนึ่ง โครงการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา และแนวทางการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามบริบทสถานศึกษาของโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่าย เพื่อใช้ทรัพยากรร่วมกัน สอง โครงการค่ายวิชาการเพื่อพัฒนาคุณภาพวิชาการ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่าย โดยใช้ทรัพยากรร่วมกัน ภูหลวง Academic Camp และยังมีโครงการที่กำลังดำเนินการ คือโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะกีฬาฟุตบอล Academy ภูหลวง ผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินการตามแผนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ คือได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากโรงเรียนเครือข่าย โดยใช้ทรัพยากรร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนร่วมกัน จนเป็นที่ไว้วางใจของชุมชน ทำให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนเครือข่าย ได้ใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ